รีวิวการตัดผักนะคะ มาตรงนี้ค่ะเด็ก นี่หอยหอย เราต้องตัดประมาณนี้ เพื่อว่าเดี๋ยวเขาจะออกมาใหม่ นี่ อืม
ทำอะไรกันอ่ะ
ตัดผักค่ะเอาป้าให้ตัดเป็นคนปลูก
ไม่ใจเลยอ่ะ
ป้าเอาคุณตามมาเนี่ย
รู้ทำไม
ไปป้ามันเป็นยังไงที่เดียวสิ เอาอัน นี้ค่ะต่อไปก็จะเป็น ผักบุ้งเหมือนเดิม
ต้นนี้นะคะ
ไม่ถึงที่ของที่ของ
โอเล่นอนยังปะ
ตื่นหรอ
เอาลงแล้วเหรอ
มะเขือเทศพันธุ์นี้ต้นเตี้ย
เยอะมากค่ะดูนี่ ว้าว
อืมสวยมาก
อันนี้คะน้าเอาได้อย่างปลา
อ่า
มันจะ
เดี๋ยวรอนี่
ปลารดน้ำเหรอ
ค่ะ
โอ้
อันนี้กำลังผัดแซ่บ
โห
นี่ปันทำมัน
กินไหมล่ะ
อันนี้กำลังผัดอร่อยเนี่ยเอามาใกล้ซูมมาใกล้ค่ะ
หมูกรอบให้กินแล้ว
นี่ผัดอร่อยมันไม่แก่มากแล้วก็ไม่อ่อนมาก อันนี้จะเป็นกวางตุ้ง
มันเสียมาก
นี่กวางตุ้ง เท่านี้กำลังลวกอร่อยนะ นี่อะไรคะ ผักกาดขาว
ผักกาด
ไหนของกวางตุ้งสักกำหนึ่งหน่อยจะไปลวกกินกับตำแตงอ่ะ
<laughs> นี่นะ เนี่ย
หืม
ป๊าป๊ารดน้ำ
โอ้ป๊าป๊าอย่าเฝ้า
รดไปแล้ว
โอเค
ป๊าเติมดินหน่อย แม่ทำอะไรครับ
ก็หอยออก
ไปแจกข้าวเดี๋ยวหุงข้าว
หอยหอย อันนี้มันหกคืออันนี้เขาติดอะไร นี่ค่ะ หอยนี่มันจะใช่ไหม
ไปยังปะ
ดับเลยลูก
ฮะ
ดับไว้